ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີยามแลงเด้อ มื้อนี้ก็ขนข้าวขนน้ำคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อ มื้อนี้ก็ดี มื้อเว็นนี่ก็แดดแฮงดีพี่น้อง ช่วงนี้ค่ำเลยแหละ ตะเว็นเบิดแล้วพี่น้อง แสงแดดก็เบิดแล้ว คือฝนสิตกนี่แหละ หยิบหยับหยิบหยับมาแล้วก็หายไป โชคดีแหน่จักหน่อย มื้อนี้ก็ขนข้าวคือเก่าพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนา นี่มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ท่งนาสาวลาว นี่โชเฟอร์กำลังสิเอาข้าวขึ้นลาน ขนใส่รถไถพี่น้อง ขนใส่รถไถนานี่แหละ ขนข้าวขนน้ำคือเก่า ยามแลงๆ อยู่ท่งนาท่งไฮ่คือเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามแลง ขนข้าวมื้อนี้ลมพัดเย็นสบายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนเที่ยงหาจนหัวอยากแตก จนอยากเป็นลม แดดแฮงกะด้อกะเดี้ย ตอนนี้กะไคแน่เลย แสงแดดกะเบิดเลยพี่น้อง นี่ตอนนี้โชเฟอร์กำลังสิเอาข้าวขึ้นลาน ขนใส่รถไถเต็มเรียบร้อยเลย กำลังสิเอาข้าวขึ้นลานพี่น้อง โอ้ หนทางก็ได้ โอ้ โอ้ หนทาง หนทางก็จักยากจักหยัง มะม่วงกะดกได้ปีนี้ ถอยมา ถอยมา ถอยมาอีก พอ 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 โชเฟอร์ <laughs> ขนข้าวขึ้นแต่ไฮ่นาพี่น้อง เอามากองไว้ ไว้ปั่น เที่ยวแลงนี่ได้แต่สองเที่ยว รอบแลงได้แต่สองเที่ยว ฮะ
มา เขาบ่ได้ไปไส
<coughs> บอกเขามาปั่นให้ เขาบ่ได้ไปทางใด เขาไปปากเซแล้วก็แล้ว เขาไปปากเซแล้วก็บ่ได้ปั่น